ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเป็นปลอมแต่จริงๆเหมือนช่วงเมื่อกี้ ไปตรวจหัวใจมา ไปตรวจหัวใจมาเชื่อไหมหัวใจแข็งแรงกว่าคน ปกติอีกผมอ่ะ <laughs> นะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับแค่คิดก็เจ็บท้อง ประสาทมากเลยแต่ถ้าไม่คิดไม่เจ็บ มีด้วยนะแบบนี้ นี่แหละ คนเป็นแพนิควันๆมันไม่ทำอะไรมันหาแต่โรคให้เจ้าของนะครับอ่ะเราเอาออมสินกันก่อนครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ไม่เบื่อกันนะ เนี่ยคนบอกว่าผมผอมนะ ผมก็ดีใจแหละนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักให้ครับกินข้าววันละคาบเองและคิดมากก็จะเจ็บ เป็นค่ะแสบท้องอ่ะไอ้แสบท้องนี่ก็เพิ่งเป็นนะ ออกร้อนเลยก็มีนะพี่วันนี้พาขอบคุณดาว35ดวงใครให้ดาวอาจารย์ก็ขอบคุณมากนะครับ เมื่อไหร่อาจารย์จะบอกอ้าวไอ้นี่มันกวนตีนเนี่ย นี่บล็อกเลยนะครับ พูดมาก เมื่อกี้ก็บอกว่ามันเกินไป นะครับ คือ ฟังนะครับทุกคนเข้ามาในนี้ เราเข้ามากันในแบบกัลยาณมิตรนะครับ เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ดูที่ดีถ้า รอได้ก็รอนะครับถ้ารอไม่ได้ก็ออกไปก่อนนะค่อยมารีดู แต่ว่าไม่ใช่มาเม้นว่าเมื่อไหร่มึงจะบอก มึงก็เกินไปนะถ้ามาพูดอะไรไม่ดีเนี่ยผมบล็อกครับ ผมก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับต้องมีมารยาทด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจเฮ้ยอาจารย์ยังไม่ว่างอาจารย์เจ็บท้องอาจารย์ยังมาไลฟ์สดให้ได้เลยนะครับแต่ว่า พี่รอแค่นี้พี่รอไม่ได้นะพี่รอไม่ได้พี่ก็ออกไปก่อนนะครับค่อยกลับมารีดูนะ ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ เป็นมา20ปีกินยาไป2 เม็ดหายเป็นปีเอายายังไม่ดีเลย นะ ก็เลยบล็อกไปแล้วสวัสดี 4,700 คนเกือบ 5,000 นะครับ บล็อกเลยค่ะเห็นพิมพ์มากวนหลายรอบแล้วใช่เนี่ยไออะไรเมื่อกี้เนี่ย มันพิมพ์กวน งวดก่อนแตก3ถุงเลขธูปงวดนี้ไปจุดสีสูโอ้คนนี้ที่มาช่อง YouTube นี่นะครับ ต้มไก่พร้อมผลไม้ก็อยากขอบคุณดาว50ดวงนะครับ ลืมเบิ่งไปเบิ่งมาเจ้าของช่อง YouTube ตัวนี้ นะครับใจเย็นอาจารย์นะครับไม่ไอคนเมื่อกี้มันพิมพ์กวนตีนนะครับ <laughs> อาจารย์บล็อกไปแล้ว มันเขาพูดกันดีๆมันด่าเอาด่าเอา ขอเบอร์เสื้ออ่ะ ทีนี้เดี๋ยวให้แคป ชุด ชุดเน้นอาจารย์อีกครับแคปเลยครับผม 5,200 คนครับโอ้โหใครว่าคนดูไม่เยอะคนดูก็ยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะได้ไป ดูหนังแก้บนต่อ ให้กินน้ำต้มกล้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะ ไปกินดูอีกรอบนะครับ ทุกวันนี้ชั่งแต่น้ำหนักครับเดินออกจากบ้านปุ๊บชั่งเลยนะ อาจารย์ตัวจริงคือหล่อแท้หน้าเรียว <laughs> อาจารย์ไปฉีดมา <laughs> อยู่กับอาจารย์ได้เงินเกือบทุกวันช่วงนี้ต้องบอกว่าฮานอยหรือว่าลาว ไม่เข้าเลยนะครับ เป็นเหมือนกันจ้า ผอมมากไม่ดีอาจารย์ไม่ได้ผอมหรอกครับอาจารย์จริงๆน้ำหนักก็ยังเยอะอยู่นะครับ นะครับชุดเน้นนะครับใครแคปแล้วก็บอกขอบคุณค่ะขอบคุณครับอาจารย์ชอบศูนย์นะงวดนี้นะครับ อันนี้อาจารย์บอกไป หลายวันแล้วนะครับไปหลายวันมากตั้งแต่เลขยังไม่อั้นจนตอนนี้ได้ข่าวว่าอั้นหนักมากนะครับ55 50 60 65นี่ชอบมากเลยนะครับแคปแล้วเนาะ ใครแคปแล้วครับ 5,200 คนใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะ เลขที่อาจารย์ใส่ มีเลขที่อาจารย์ใส่ด้วยนะนี่ไง แชร์ให้2แชร์แล้วขอบคุณนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาขอขมากรรมด้วยทุกคนอาจารย์จะจัดสถานที่แล้วก็อาจารย์จะได้ไปวังอนันตะ นะครับ ก็เมื่อกี้ก็คุยกันหลายเรื่องเดี๋ยวจะมีธูปปู่นะตอนนี้ทีมงานกำลังขึ้นธูปปู่ให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้ธูปปู่อ่ะเราแคป เมื่อกี้ชุดเน้นอันนี้เป็นชุดเต็มนะเผื่อคนอยากได้ชุดเต็มอ่ะเอาชุดเต็มให้ดูก่อน มันก็เลขตัวเดียวกันนะครับแค่เมื่อกี้มันน้อยมีชุดเต็มกับชุดเมื่อกี้เป็นชุดที่ตัดให้เหลือน้อยนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มนะเผื่อใครมีเลขตรงกับชุดเต็มก็เอาไปเล่นได้นะครับเนาะการเล่นหวยก็เป็นเรื่องสมมุตินะครับ แคปแล้วค่ะโอ้ FC ลาวเราพิมพ์อย่างเนี่ยอ่านบ่ออก ไม่มะละกอหายนะครับ คือประสบการณ์โดยตรง เคยเจอคนเป็นมะเร็งลำไส้นะเคยเจอเลยก็คือ พี่สาวของอาจารย์นะครับดูไลฟ์สดครั้งแรกฝากกดติดดาวฝากแชร์ด้วยนะขอบคุณครับคุณยาย มีครับทูป พี่น้อยวรรณภาเบตคุ ท่านเป็นมะเร็งลำไส้เสียชีวิตด้วย อายุ46ปี อาจารย์ก็มีประสบการณ์โดยตรงเรื่องนี้เลยแกเจ็บท้องแกไปตรวจ ตรวจปุ๊บเป็นมะเร็งเลย นะ แต่เจ็บท้องของพี่น้อยน่าจะเจ็บเยอะนะของอาจารย์ก็ขอให้ไม่เป็นอะไรช่วงนี้ผอมอาจารย์ผอมลงอาจารย์คนอื่นเขาพากันผอมแล้วเขาดีใจแต่อาจารย์ไม่ดีใจครับเอ้ยกูเป็นโรคเปล่าวะ กินขนมอย่างเดียวตอนนี้น้ำหนักก็อยู่ที่80ไม่ไปไหนไม่ขึ้นไม่ลง คนอื่นเขาผอมเขาดีใจตัวเองเฮ้ยคนทักผอมอาจารย์ผอมลง กูเป็นโรคไหมวะ ดูคนบ้านะผมเนี่ยคือหนึ่งแล้วถ้าเอาทาง ไสยศาสตร์ถ้าทางปู่กันแล้วก็ขอขมากรรมครับจะได้ อาจารย์จะได้ลงไลฟ์นะครับเพราะว่าจะได้ ไปดูแก้บนวันนี้แก้บนปู่อนันต์นะใครอยากดูแก้บนเนี่ยอาจารย์จะไลฟ์ให้ดูนะครับ โอ้เก็บทองพ่อแม่พี่น้อง อ่ะแคปธูปปู่เนี่ยเด้อ ธูปปู่มันขึ้นไม่ชัดอาจารย์แปลให้แล้วกันอาจารย์เห็นอย่างนี้นะใครเห็นอย่างอื่นก็ว่ากันไปแต่ว่าอาจารย์เห็นแบบนี้นะ มันเอาหน้าอาจารย์ได้อยู่อย่างนิเคอีกวันก่อนใช่ไหมพี่แปะไว้ก่อนมานั้นนิเคแตก3ตัวแล้วมันช่วงบ่ายเม็ดเดียวด้วยใช่ไหมพี่ แล้วก็หุ้นเข้าหมดเลยนะห้างอะไรเข้าหมดนะวันนั้นเนาะ ใครอยู่ในกลุ่มเนี่ยปังเล่นหุ้นนะช่วงนี้ปังนะ ก็การเล่นหุ้นอะไรก็เป็นแค่เรื่องสมมุติ อันก็จะอ่อนแก้บนหนังกลางแปลงพี่ลุงอาจารย์บอล กินยาเด้ออย่าลืมขั้นได้กินเรื่อยเก็บท้องอีกแล้ว ซื้อเลขเอ้ย613 913เนี่ยนกฮูกตาโตนี่ขึ้นเป็นคุณหมอประจำตัวนะครับ พี่สาวผมเองเป็น หมอผ่าตัดนะครับ ล่าสุดเนี่ยพี่สาวผมพาผมไปตรวจหัวใจวันนั้นไปเอ็กโคหัวใจ แต่ ผลของอาจารย์นอตตี้ปกติแต่พี่สาวผมผลไม่ปกติได้ไป จี้หัวใจที่โรงพยาบาลขอนแก่นเป็นไงครับพาผมไปตรวจแต่ตัวเองได้ไปทำ <laughs> นี่เคอีอาจารย์แตกบ่อยนะคะใช่พี่ มันเข้าบ่อยจริงหุ้นเรานะเข้าบ่อยจริงนะครับธูปปู่อาจารย์เห็น613อาจารย์ก็เลยกลับหัวเป็น913ก็เป็น6163 13ถ้าจะตัดอีกตัวก็9193เห็นไหม เช้ากระเด้ง3เห็นไหมใครอยู่ในกลุ่มบ้างครับหุ้นผมเข้าไหมอ่ะพูดดิ เห็น619เอ้าเห็นอะไรกันบ้างครับทุกคนคือเห็นเป็น679 619เห็น673 673มันซื้อไม่ได้พี่นวลมันเลขท่านนายกพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ จุ้งเรื่องเรืองกิจ <laughs> จัดปิงปองมา136เอา หุ้นเข้าค่ะใครอยู่ในกลุ่ม VP มีหุ้นนะครับมีทุกหวยเอาแต่กลุ่ม V ผมไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะถ้ากลุ่มจริงอ่ะ ให้เลขอย่างเดียวคนบ้าเลขก็อยู่ในหันละ แต่เอื้อยข่อยยังอยู่นะ <laughs> เอาคือเห็น 619 กัน ซูมใหม่เอา เห็นหยัง เห็นหยัง หอยคือเห็น 619 หลายแท้ อ้าว ลูกศิษย์ทำไมเห็น 619 กันเยอะจัง เอ้า โอ้ย โอ้ย ข่อยก็สิซื้อคือกันละ 619 กัน หมู่เจ้าเห็นจังซั่น เห็น 619 บ่เดี๋ยวนี้ ผมก็จะซื้อเหมือนกัน 618 618 กับ 613 ก็ตัวเดียวกันพี่ เอ้า ข่อยก็สิซื้อทุกเลขละมื้อนี้ ท่องเอาไว้ในใจมันนี่ <laughs> โอ้ หลบลิขสิทธิ์ <laughs> ท่องเอาไว้ในใจ อย่างในใจ ไอ้ ท่องเอาไว้ในใจ <laughs> เล่นเองขำเอง <laughs> เล่นเองขำเองวะ <laughs> เอาปะ เดี๋ยวจะพาขอขมากรรมสิได้